คุณเดินทางไปตามชายฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ คุณขับรถจี๊ปผ่านป่าและพื้นที่ราบ โดยถ่ายภาพสัตว์ป่าที่น่าทึ่งให้กับบล็อกของตัวเอง แต่แล้วคุณก็บังเอิญมาเจอสถานที่ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่บนแผนที่ใดๆ มันเป็นอ่าวที่มีชายฝั่งเป็นสีฟ้า ไม่มีมนุษย์คนใดเคยเหยียบที่นี่มาก่อนเลย คุณได้พบรอยเท้าขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักบนหาดทราย ขนาดของรอยเท้านั้นใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งของรถของคุณ ทันใดนั้น ใกล้กับป่าเขตร้อนที่ติดกับชายหาด คุณก็ได้ยินเสียงคำรามดังกึกก้อง ต้นปาล์มหักและแตกเป็นเสี่ยงๆ ตอนที่สัตว์ประหลาดที่คุณไม่รู้จักโผล่ออกมาจากปาก เพื่อให้เข้าใจว่ามันคือตัวอะไร มาย้อนกลับไปในอดีตกัน หลายร้อยล้านปีก่อน ก่อนที่อุกกาบาตขนาดใหญ่จะชนโลกได้ไม่นาน กลุ่มไทแรนโนซอรัสได้อพยพไปยังชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ที่นั่น พวกมันไปถึงอ่าวขนาดใหญ่ที่หันหน้าเข้าหามหาสมุทร ด้วยการปกป้องสถานที่แห่งนี้จากธรรมชาติเป็นเวลานาน พวกมันจึงปลอดภัยจากภัยธรรมชาติทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับโลกขณะนั้น การล่มสลายของอุกกาบาต ยุคน้ำแข็ง และแผ่นดินไหวไม่ได้มีผลต่อทีเร็กซ์มากนัก แต่พวกมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดเพียงแค่ตัวเดียวในที่นี้นะสิ เพราะกลุ่มเมกาโลดอนได้ว่ายไปที่อ่าวเพื่อความปลอดภัยด้วย มันคือสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายที่สุด ทั้งในมหาสมุทรและบนพื้นปฐพี ซึ่งถูกบังคับให้อาศัยอยู่ในที่เดียว เป็นเวลาหลายล้านปีที่สัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเรียกว่าการวิวัฒนาการ เป็นผลให้สิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ที่มีพลังทำลายล้างปรากฏขึ้น สัตว์ร้ายลูกผสมใหม่ เป็นผลรวมส่วนที่ดีของสัตว์โบราณดุร้ายทั้งสองตัว ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์มีความยาว 12 เมตร และหนักประมาณ 9 ตัน มันมีขนาดประมาณรถโรงเรียน ราชาแห่งไดโนเสาร์มีกล้ามเนื้อคอที่หนาและแข็งแรง ซึ่งสามารถรองรับกะโหลกและกรามขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม 60 ซี่ได้ และหางที่หนาของทีเร็กซ์ก็ช่วยทำให้ร่างกายมีความสมดุล แรงกัดของเจ้าไดโนเสาร์ตัวยักษ์นี้หนักถึง 5,800 กิโลกรัม เปรียบเสมือนมีช้างโตเต็มวัยนั่งทับคุณอยู่ มันแข็งแรงมาก แต่มันก็เทียบไม่ได้กับความแข็งแรงและขนาดของเมกาโลดอน ฉลามตัวนี้มีความยาวถึง 15 เมตร ซึ่งน้อยกว่ารถไฟใต้ดินเล็กน้อย และหนัก 75 ตัน ซึ่งมากกว่ารถถังอีก น้ำหนักนี้หนักกว่าทีเร็กซ์เกือบ 8 เท่า ขากรรไกรของเมกาโลดอนนั้นเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม 300 ซี่ ซึ่งแต่ละซี่มีขนาดเท่าฝ่ามือของผู้ใหญ่ แล้วแรงกัดของเมกาโลดอนนั้นแรงกว่าของทีเร็กซ์ถึง 6 เท่า และตอนนี้สัตว์ทั้งสองได้ถูกรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยมีการสืบทอดกรามเมกาโลดอนที่แข็งแรง ฟัน 360 ซี่ และกะโหลกไทแรนโนซอรัสขนาดใหญ่ สัตว์ประหลาดลูกผสมเคลื่อนไหวด้วยสองขา โดยมีครีบที่ด้านหลังและปลายหาง แถมยังมีนิ้วเท้าเป็นพังผืด ความยาวจากหางถึงกะโหลกศีรษะคือ 21 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 90 ตัน นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของโลก แต่แน่นอนว่ารองจากปลาวาฬสีน้ำเงิน เนื่องจากมันอยู่รอดจากภัยธรรมชาติทั้งหมด และไม่มีคู่แข่งในห่วงโซ่อาหาร มันจึงดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ และตรงนี้คุณก็เห็นเมกาโลดอนเร็กหรือไทแรโนโลดอน <laughs> ถ้าคุณอยากเรียกแบบนั้นนะ เสียงคำรามของมันทำให้คุณหูดับ สัตว์ประหลาดกำลังมาที่คุณ ทุกก้าวของมันทำให้รู้สึกเหมือนเกิดแผ่นดินไหวเบาๆ คุณเหยียบคันเร่ง แต่รถไม่ไปเพราะล้อติดอยู่ในทราย คุณไม่มีทางเลือกอื่น จึงออกจากรถและนั่งเรือยางที่มีมอเตอร์ขนาดเล็กซึ่งนำมาจากท้ายรถ ขณะนี้ไทแรโนโลดอน ซึ่งขากรรไกรงาบรถจี๊ปและบดขยี้มันเหมือนลังกระดาษแข็ง แรงกดนั้นเทียบได้กับน้ำหนักของช้างที่โตเต็มวัย6ตัวกำลังทับรถจี๊ปของคุณอยู่ แต่เจ้าสัตว์ประหลาดก็เคี้ยวมันเหมือนกับหมากฝรั่ง คุณสามารถได้ยินเสียงฟันที่แหลมคมของมันกัดโลหะและยางบนล้อรถ จากนั้นไดโนเสาร์ก็พ่นรถออกมา ในขณะเดียวกัน คุณวิ่งไปที่น้ำสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วแล่นออกไปให้ไกลที่สุด ไดโนเสาร์วิ่งตามคุณและกระโดดลงไปในมหาสมุทร มันว่ายน้ำเหมือนฉลาม คุณสามารถเห็นครีบขนาดเท่าเรือใบเล็กโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ โชคดี ที่สัตว์ประหลาดตามคุณไม่ทัน ความเร็วของเมกาโลดอนอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตอนนี้มันช้าลงเกือบ 2 เท่าเพราะมันมีขาหลังที่ใหญ่โต พังผืดที่ขาช่วยในการว่ายน้ำ แต่มันก็ยังมีน้ำหนักเยอะ ลักษณะทางกายภาพของไดโนเสาร์ไม่สามารถทำให้มันเร่งความเร็วมากเกินไป ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รีบเคลื่อนที่ไปไกลจากคุณ แต่ตอนนี้เครื่องยนต์ของคุณเริ่มสั่น คุณจำได้ ว่าคุณไม่ได้เติมน้ำมันลงในถัง ซึ่งหมายความว่าอีกไม่กี่นาที คุณจะถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังกับนักล่าตัวใหญ่ มันมองไม่เห็นคุณเนื่องจากคุณแล่นเรือไปไกล แต่ข้อดีของฉลามที่อยู่ในสัตว์ตัวนี้คือมีสุดยอดประสาทการดมกลิ่นในน้ำ คุณหนีจากจมูกของมันไม่ได้ คุณกลับเรือและมุ่งหน้าไปยังฝั่ง ไกลออกไปมีครีบสามเหลี่ยมว่ายไปมา คุณออกไปห่างมากเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ไทแรโนโรดอนเจอ แต่คุณมีน้ำมันไม่เพียงพอ เครื่องยนต์ดับ คุณเริ่มใช้ไม้พายพายเรือ แต่ตอนนี้คุณเคลื่อนที่ช้าเกินไป สัตว์ประหลาดกำลังไล่ตามคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่โผล่ออกมาจากน้ำและกลับลงไปทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ คลื่นน้ำนั้นได้พัดพาคุณพร้อมเรือขึ้นไปยังฝั่ง สัตว์ประหลาดออกมาจากน้ำแล้ววิ่งตามคุณ คุณมีโอกาสที่จะช่วยให้ตัวเองรอดได้เพราะ ความเร็วของไทแรโนโลดอนอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช้ากว่าความเร็วของทีเร็กซ์เล็กน้อย คุณวิ่งและพบที่ซ่อนได้อย่างไม่ยากเย็น แต่คุณตระหนักได้ว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่ไม่ดี เนื่องจากส่วนการดมกลิ่นที่มาจากทีเร็กซ์นั้นถูกพัฒนามาอย่างดี มันสามารถดมกลิ่นคุณได้เช่นเดียวกับแมวบ้าน คุณเพียงแค่ต้องวิ่งไปให้ไกลที่สุดจากสัตว์ร้ายตัวนี้ คุณสามารถได้ยินเสียงคำรามอันน่ากลัวของเมกาโลดอนเร็กที่อยู่ด้านหลังของคุณ ต้นไม้กำลังหัก พื้นดินกำลังสั่นสะเทือน แต่แล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบลง หัวใจของไทแรโนโลดอนทำงานหนักเมื่อมันสูบฉีดเลือดผ่านร่างกายขนาดใหญ่ เมื่อมันทำงาน เมื่อมันวิ่ง หัวใจจะทำงานอย่างเข้มข้นมากขึ้น เป็นเพราะแบบนี้ไดโนเสาร์จึงมีความอดทนน้อย และยังหมดพลังงานอย่างรวดเร็ว บางทีมันอาจจะกำลังนั่งอยู่บนพื้นและหายใจไม่ทัน ส่วนคุณเองก็เหนื่อยเช่นกัน คุณไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของไดโนเสาร์ ทีเร็กซ์ล่าไดโนเสาร์ตัวเล็กไม่ได้เพราะพวกมันวิ่งหนีไปอย่างง่ายดาย และได้ยินเสียงการไล่ตามมันจากระยะไกล เฉพาะไดโนเสาร์กินพืชตัวใหญ่เท่านั้นที่กลายเป็นอาหารเย็นได้ มันคือศตวรรษที่ 21 แล้ว และไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์ แล้วเจ้าสัตว์ตัวนี้กินอะไรเป็นอาหารล่ะ ขณะนี้คุณได้ยินเสียงต้นไม้ถูกเหยียบซึ่งอยู่ไม่ไกลจากคุณ หากมองผ่านพุ่มไม้และใบไม้ คุณจะเห็นแผ่นเกล็ดเรียงกันบนหลังยาวๆ คุณวิ่งไปด้านข้างและตระหนักได้ว่านี่คือเตโกซอรัสตัวจริง ดูเหมือนว่ายุคจูราสสิกจะยังคงอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้ ไดโนเสาร์กินพืชขนาดเท่ารถบัสกำลังกินหญ้าอย่างสงบ และ ส่งเสียงอะนะ ในอีกด้านหนึ่ง คุณได้ยินเสียงฝีเท้าอันหนักหน่วงของไทแรโนโลดอนผู้หิวโหย สเตโกซอรัสสัมผัสได้ถึงศัตรูที่ใกล้เข้ามา มันอยู่ในท่าต่อสู้ ไทแรโนโลดอนกำลังเข้าไปหา คุณวิ่งกลับไปที่ที่ปลอดภัยและดูการต่อสู้ ไทแรโนโลดอนวิ่งออกมาจากป่า มันคำราม อ้าปากมหึมา และโจมตีสัตว์กินพืช สเตโกซอรัสโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วด้วยหางที่มีหนาม ไทแรโนโลดอนล้มลงด้านข้าง ต้นไม้หักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และพื้นดินที่อยู่ใต้เท้าของมันก็สั่นสะเทือน มันลุกขึ้นแล้ววิ่งใส่คู่ต่อสู้ด้วยความโมโห แต่คุณตัดสินใจวิ่งหนีไปไกลๆเพื่อซื้อเวลาให้ตัวเอง คุณมาถึงฝั่ง กระโดดขึ้นเรือ และพายเรือไปไกลที่สุดจากอ่าวนี้ เสียงคำรามของไดโนเสาร์ยักษ์สองตัวดังมาจากป่า คุณตัดสินใจที่จะแล่นเรือไปตามอ่าวและไปชายหาดที่มีผู้คนอยู่ ในขณะที่คุณแล่นเรือ คุณสังเกตเห็นว่ามันเงียบไปมาก เงียบเกินไปเลยล่ะ คลื่นปรากฏบนผิวน้ำ แต่ไม่มีลม น้ำเริ่มเป็นฟอง และคุณได้ยินเสียงอันน่ากลัวมาจากมหาสมุทรลึก คุณเห็นหนวดหลายเส้นผ่านผิวน้ำสีฟ้า พวกมันใหญ่มากและล้อมคุณอยู่ นี่ต้องเป็นหมึกตัวใหญ่ หรืออาจจะเป็นคราเคนแน่ๆเลย แต่แล้วคุณก็เห็นว่าหัวของสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นหัวฉลาม ตอนนี้คุณคงหนีไม่พ้น เพราะคาเคโลดอนแหวกว่ายโผล่ขึ้นมาจากน้ำ แต่เดี๋ยวก่อน นี่จะเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งแทนนะสิ <laughs>